รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ท่านที่รักในการต่อนกเขาใหญ่นะครับ รักในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ รักในเสียงนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็ไม่ได้ พาไปต่อนกนะครับ แต่จะพามาชมเฉลยนะครับเฉลยปลา ของเจ้าหมดแดงนะครับตัวนี้ผมต่อได้ที่ลั่ง สถานีตำรวจภูธรปากแปดนะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ เป็นหมู่บ้านอะไรสักอย่างนะครับเข้าไป ข้างล่าง สถานีตำรวจภูธรปากแปดนะครับ แถวคุ้นทะเลนะครับ แต่ผมมาให้ดูนะครับตัวนี้เป็นนกที่ มีขนหนวดแมวนะครับมีขนหนวดแมวที่ เยอะมากนะครับ เยอะจนเห็นได้ชัดนะครับพี่น้องครับ ผมจะ ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ถ้าว่านกขนหนวดแมวดีอย่างไรเซียนรุ่นเก่าเขาบอกว่าเป็นนกที่ มั่นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ มักจะเป็นนกที่มีการุมนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ นั่นนะครับพี่น้อง ลอง ดูข้างคอนะครับแต่แป้งมึกนะครับ นั่นนะครับจะมีก้นเส้นเล็กๆนะครับ ขึ้น ยาวมานะครับผมซูมไม่รู้จัดๆนะครับพี่น้องนั่นนะครับ เตริมมึกนะครับเตมึกนะครับนั่นนะครับ เรามองตรงแสงแดดนะครับตรงแสงแดดจะมีขนเส้นเล็กๆนะครับมากมายนะครับ นกตัวนี้เป็นนกหูอ่างนะครับพี่น้องครับ หูอ่างเกือบตลอดนะครับหูอ่าง ไล่กำเลยครับหูอ่างตุกยกนะครับ ตอนที่ ต่อก็มีคลิปนะครับที่ผมต่อกับเจ้าหมดแดงนะครับ นั่นนะครับ นะครับขนนวดแมวตีข้างคอนะครับข้างคอเวลามันนกเรือนกหันไป จะมองเห็นชัดนะครับพี่น้องครับ แล้วก็นั่นนะครับนั่นนะครับ รบข้อนะครับรบมีรบนะครับ ตอนนี้ผมลำชานนะครับมันก็อย่างดินนะครับแต่ว่าเขาไม่หมากนะครับ รอบข้อจะมีตลอดเลยนะครับ นี่คือนกที่มีขนนวดแมวนะครับแล้วก็แซมขึ้นมาตามขนนะครับ นี่แหละสนับปีกชัดๆนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ นกนี้เป็นนกปลารอยนะครับ แล้วก็มีลักษณะสวยนะครับพี่น้องครับ ดูกล้ามนะครับพี่น้องครับกล้ามลงไป5ตูดนะครับพี่น้องครับ ห้างจะลุดนะครับพี่น้องเพิ่งจะออกมา ห้างหักไม่ใช่ลุดนะครับตอนผมได้ไม่ผมกั้งกรงนะครับพี่น้องครับกั้งกรงไว้ แล้วก็มันดินนะครับเวลากั้งกรงมัน จะดินมันจะบินนะครับพี่น้องครับมันจะบินขึ้นไปเตะกั้งกรง ทำไมห้างหักนะครับผมเลยเอามาลำชานนะครับ นกนะครับพี่น้องครับถ้ามันดินในกรงมากๆนะครับพี่น้องครับเราต้องช่วยมันนะครับเอามาลำชานนะครับพี่น้องครับ เอามาผูกชานแบบนี้นะครับมันจะไม่ดินนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เป็นนกเตะข้ากระช่วยนะครับพี่น้อง วันนี้พ่อจมนก จะเลยปลานะครับนกปลาว่า ความสวยงามของมันมีนะครับพี่น้องครับ พี่น้องดูสนับปีกนะครับ สนับปีกจะแตกหมดงามนะครับพี่น้องครับ นั่นนะครับขนนวดแมวนะครับพี่น้องครับ เยอะมากนะครับผมไม่แลไกลๆนะครับ นั่นนะครับ รอบข้อนะครับมันจะแตกขึ้นมาเป็นขนเส้นเล็กๆนั่นนะครับ ตอนนี้ผมปล่อยนะครับแล้วก็ให้ก็ไปหมดเลยนะครับนก ผมยังเลื่อนนกเลี้ยงอยู่10 ตัวทั้งนกต่อนะครับนกเฉลยปลาแต่ผมเก็บไว้นะครับ ครับผมให้ก็ไป ให้ไปบ้านด้วยนะครับพาไปบ้านที่สะเดานะครับไล่ตัวนะครับ นกตัวนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ผมได้นกตัวนี้ประมาณ4 เดือนนะครับพี่น้องครับประมาณ4 เดือน ให้ชมความมั่มนะครับพี่น้องครับผมถือว่าสำหรับผมนะครับตัวนี้เป็นนกที่สวยงามนะครับ ลักษณะสวยนะครับการหนัง คอนะครับคอสั้นนะครับพี่น้องครับ หน้าอกใหญ่นะครับ มีลักษณะเป็นนกต้อนะครับตามสูตรของผมนะครับพี่น้องครับ ขาแข็งขาสั้นนะครับ ขาสั้นหนังต่ำนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ปีกยาวนะครับปีกยาว นะครับถ้ามันหนังปกติปีกจะควายนะครับพี่น้องครับปีก นะครับ นี่นะครับถือว่านกป่านะครับได้ขนาดนี้นะครับ4 เดือนถือว่า ใช้ได้นะครับพี่น้องครับและเป็นนกกุกเดียวนะครับตัวนี้นะครับกุกเดียวนะครับกุกเดียวเสียงกลางนะครับ แล้วก็กูหาง วันนี้ไม่ได้ยินเสียงนะครับผมไม่ได้ถ่ายตอนมันขั้นนะครับไม่ได้ถ่ายทำคลิปตอนที่มันขั้นเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูไอชมบนล่างนะครับ นี่นะครับ ผมตั้งชื่อให้ว่าเจ้าภูธรนะครับเจ้าภูธร 8นะครับ แล้วก็ เป็นนกตัวเดียวนะครับแต่ผมเลือกไว้ลำชันนะครับ นอกจากนั้นผมไม้ก็หมดนะครับให้เสียนนกให้ วัยรุ่นนะครับให้น้องๆที่เขาอยากจะเลี้ยงนะครับ ให้เปล่าๆนะครับพี่น้องไม่ได้ค่ายไม่ได้นะครับพี่น้องครับ นะครับ สำหรับอาหารการกินของผมก็มีนะครับมี นั่นนะครับเป็นอาหารร่วมนะครับเป็นดอกหญ้าเป็นข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็น้ำไม่มีได้มากนะครับของผมนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ กระดองปลาหมึกนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับลินตะเล่นะครับ แล้วก็ไส้ตะเล่นะครับผมใส่ไว้ข้างหลังนี่นะครับมันพอได้จิกได้กินนะครับ ไส้ตะเล่นะครับ นี่นะครับ มีลินตะเล่มี กระดองปลาหมึกนะครับพอได้กินนะครับแคลเซียมก้นจะช่วยห้ามนะครับนกนะครับ แล้วก็อาหารนะครับผสมนะครับผสมเม็ดพืช หลากหลายชนิดนะครับพี่น้องครับเม็ดสีแดงสีขาวนะครับแล้วก็ตัวเกี้ยว ข้าวเปลือกนะครับ มันจะได้เหลือกินหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้นกก็ขั้นมากเลยนะครับนกเฉลยที่ผม ต่อมาได้นะครับ แล้วก็ผมจะเลือกไว้นะครับเลือกไว้ พี่น้องที่เลี้ยงนกเขานะครับจะเข้าใจนะครับถึงความงามละลายซี่นะครับต่างๆนะครับ แล้วก็ลักษณะนกของนกนะครับ นกตัวนี้เป็นนกตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ เป็นนกตัวใหญ่ นะครับ ใจสู้มากนะครับตัวนี้ ผมได้มาประมาณ4-5 วันนะครับเขาขั้นนะครับ วันนี้ผมให้ชมลักษณะความงามก่อนนะครับพี่น้องครับลักษณะของตัวนะครับ แล้วก็นกที่เป็นมีขนหนวดแมวนะครับพี่น้องครับ นะครับ มันก้างคอเขาจะ สะท้อนมากับแสงอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ จะเป็นขนเส้นเล็กๆเล็กๆนะครับที่เขาเรียกขนหนวดแมวนะครับนั่นนะครับยาวนะครับ แถวใต้ถ้อยนะครับนั่นนะครับมันจะหล่อขึ้นมา เนื่องจาก เป็นขนเส้นเล็กๆเล็กๆเหมือนกับ ขนแมวนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ ครับผมก็จะมาบันนี้นะครับผมจะเลือกนกตัวเทวา สวยๆนะครับ นกที่ผมต่อได้เป็นรอยนะครับพี่น้องครับที่ ฤดูกาลก่อนนะครับ แต่ผมเลือกไว้เพียง5ตัวนะครับพี่น้องครับผมเลือกไว้เพียง5ตัวตอนนั้น นอกจากนั้นเป็นนก ต่อแต่ว่ามาจากบ้านนะครับ มีเจ้าหมดกันไฟมีเจ้าหมดตะน้อยมีเจ้าหมด แดงเจ้าหมดงาม แล้วก็เจ้าหมดดำนะครับพี่น้องครับ นั่นเป็นนกต่อนกป่าที่ว่ามาจาก สะเดานะครับ ครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องบังยาซีนนกเขาใหญ่แดนใต้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มาให้พี่น้องได้ชมนะครับ วันนี้ผมไม่มีอะไรมากนะครับผมมาให้ชมนกเฉลยป่าของผมนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องได้เห็นเรื่องการเลือกนกนะครับการเลือกนกที่ผมจะเลี้ยงนะครับ ผมไม่ได้เลี้ยงทุกตัวติดต่อมาได้นะครับพี่น้องครับเพราะว่า นกทุกตัวนะครับ มัน จะเลี้ยงมันต้องมีลักษณะดีนะครับแล้วก็มีความมั่นแล้วก็เสียงดีนะครับพี่น้องครับ เพราะมันคนที่ผมชอบนกกุกเดียวนะครับ ผมถือว่านกกุกเดียวนี่เป็นนกที่ ส่วนมากจะกลบเครื่องสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้องครับ แล้วก็นกมีขนหนวดแมวนะครับพี่น้องครับจะมีดีในตัว หลายอย่างนะครับเช่นตัวนี้นะครับเป็นนกคูอ้างนะครับพี่น้องครับ คูอ้างไล่กั้มนะครับพี่น้องทุกยกนะครับ นะครับเจ้าภูธร 8นะครับพี่น้องครับ ฝาก คอยดูกันตอนต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นนกต่อได้ไหมนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ ผมเพิ่งได้4 เดือนนะครับ ผมจะให้อายุมันได้สักปีก่อนนะครับ ผม ถึงจะหัด จะทำนกต่อนะครับ หรือว่าจะทำอย่างไรนะครับ ผมเอาไม้ชมนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ แบงไม่ได้เลยนะครับ เพราะผมไม่ได้แบงนกนะครับพี่น้องครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ